เมื่อไม่กี่นัดที่ผ่านมานี่เองครับเกมเริ่มแล้วนะครับ วันนี้เจ้าบ้านนะครับในชุดเข้มนะครับสีแดงเข้ม จะบุกจากขวาไปซ้ายนะครับ ครับมาดูครับวรัญญาลูกนี้ยิงโอ้โหดู ยิงทะลุกำแพงไปแล้วนะครับแล้วไป
เท้าเหมือนจะไม่ได้แรงมากแต่พอตก
ไปเอาไปแต่งบอลลงครับก็เลยทำให้กลายเป็นอ้าวโอ้โหผู้ตัดสินให้ไปจุดโทษเฉยเลยครับ ลูกนี้ <laughs> เป็นยศวัฒน์ครับที่ไปโดนทำฟาวล์
ดูทิศทางบอล ก็ก็มีไปสัมผัส
เอาละครับมาดูครับ แล้วซัดโอ้โหไม่ต้องเซฟเลยลูกนี้ <laughs> ว่ามอสกิโต
เดาทางไว้ก็เท่านั้นนะครับเจอ
บากใหญ่ เอาครับเปิดเข้ามาคราวนี้ว่าไงเอ้า
อืม
เกือบเหมือนกันเราต้องระวังนะ
ดูครับบอลตกพื้นแล้วมันฉลับแต่ว่ายังกาดจังหวะดีแล้วเนี่ยครับ
เอาละครับลูกเตะมุมนะครับ ตรงนี้ ยังส่งทิ้งไปก่อนครับเอาโอ้โหเรียบร้อยเลย
อืมเข้าครับ โอ้โห ศิริศักดิ์ไฝดงครับประตูที่สองที่ให้ทีมขึ้นนำห่างครับ อู้จากลูกเตะมุม โรไม่มีใครถึงบอลสักคนเลยครับดูครับมง ลอยโด่งๆตรงนี้แล้วตั้งกลับมาโอ้โหยืนมองกันหมดครับ
ทางตัวนายคาซากิครับที่ตัดได้ แล้วเปิดตามช่องมาสวยมากลูกนี้หลุดเข้ามากระชากเข้ามาแล้วซัดเข้ามาลูกนี้แล้วสามประตูต่อศูนย์เลยครับโอ้โห ดูครับ อ่า อื
ศิวรุษผลหิรันสหวิทย์เข้าไปเลยครับสาม
ม เอาครับมาดูลูกเตะมุมครับลูกนี้เปิดเข้ามามงกดลงโอ้โหนี่อ่าโอ้โหนี่ถ้าถ้าตรงมาตรงกรอบประตูนี่ยังไงก็ได้ประ
โอ้โห เว้นะครับที่ได้ขึ้นตรงนี้
ครับ ลองซัดดูลูกนี้โอ้โหเสาอีกโอ้โห
เต็ม โอ้โห ได้เล่นในลีกรองกับ พรามนะครับ
ครับ ตรงนี้ขึ้นยาวขึ้นมานะครับให้เนี่ยนะครับ หลอกสวยครับปรัญญาปาลานยาวลองปั่นโอ้โห
โอ้โห
สุดยอดมากตรงนี้
โอ้โห
สุดยอดมากครับโอ้โห โรดิโกมารันยาวครับลูกนี้ปั่นแบบโอ้โหสุดๆจริงๆครับ
ยังสวยเลยครับยิงลูกนี้ของมารันยาวครับมาครับประตูในวันนี้ของดาวซันโวของทีมครับมารันยาว กันอีกทีครับความสวยงามของประตูนี้จากมารันยาวครับโยกเข้าขวาแล้วปั่นโอ้โหสหวิทย์ได้แค่ได้แค่มองอย่างเดียวจริงๆนะครับ ดูครับแกมองก่อนด้วยว่าจะเอาเสาไกลนั่นแหละครับ ฉมังมากครับการวางเท้าและปั่นลูกนี้โค้งโอ้โหสามเหลี่ยมมุมดิกครับ
ตอนนี้เอาครับให้มามีโอกาสภูมิพัฒน์ภูมิพัฒน์โอ้โหแหวกเข้าไปแล้วจะยิงได้ไหม <laughs> ยังจะเก็บบอลได้ยังฝืนไปแล้วซัดเองเลยลูกนี้ กดเกินครับลูกยิงของภูมิพัฒน์
เอาเสาแรกครับมาคนเดียวเลยครับแล้วจังหวะสุดท้ายเหมือนจะพยายามจะเอาเองนี่นะครับฝืนมาเข้าซ้ายต้องยิงแล้วโอ้มีฉลับหน่อยๆเสียบอลกันง่ายมากครับ ธีรพลถึงกับ